สวัสดีครับผมไม่หูก๊อกยานนาวาเช่นเดิมครับผมมาวิเคราะห์วิจารณ์มวย ช่องเจ็ดสีอาทิตย์ที่เจ็ดธันวาคมสองห้าหกแปดแต่ต้องบอกก่อนนะครับผมผมไม่โฆษณามวยพักยกผมไม่โฆษณาเว็บที่ผิดกฎหมาย ผมพากมวยอยู่ในเวทีครับผมถูกต้องตามกฎหมายของกระทรวงมหาดไทยนะที่ มีการตีตั๋วเล่นการพนันได้เวทีมาตรฐาน นะ แต่ถ้า ออกจากนอกเวทีก็คือว่าผิดกฎหมาย คือผมอยู่ในเวทีก็พากให้ลูกค้าผมอยู่ในเวทีถูกกฎหมายทุกขั้นตอนนะครับผม ก็จะมาให้การทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ เหมือนที่เขาทัศนะกันนะไม่ว่าจะเป็นมวยหรือเป็นบอลแต่มวยเนี่ยมันถูกกฎหมายนะเฉพาะตัวผมนะเพราะฉะนั้นจะไม่โฆษณาของสิ่งที่ผิดกฎหมาย ผมจะอ่าและใครออกเสียงผมไม่ออก ไปผ่านเว็บผ่านอะไรก็แล้วแต่ ผมจะเอา คลิปนี้ไว้เป็นหลักฐาน ไว้สู้ต่อชั้นศาลนอกจากว่าผมไม่ได้ทำผ้าใครๆทั้งสิ้น นะพวกเว็บพวกอะไรผมไม่มีเว็บ ไม่มีพวกยก ก็เดี๋ยวติดต่อช่องทาง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ แปด สาม ถ้าไลน์ผมก็ เค โอ เค สอง หก หนึ่ง สาม อาทิตย์ที่ผ่านมาให้ตัวเดียวนะให้ปราบดานับน็อกและก็ลูกช้างลูกช้างก็คืออายาลาก็ชนะได้นับไป อ่าประมาณนี้เพราะว่าผมไม่ให้เยอะจริงให้ตัวเดียวไม่ค่อยพลาดหรอก แต่ผมเลือกเห็นเขาวิจารณ์กันผมก็วิจารณ์ปราบดาผมก็วิจารณ์อายาลาก็เลยให้ดักไปสองตัวดูเทปเก่าได้ผมให้ปราบดานับน็อกแต่ถ้าปราบดาไม่ใช่ถ้าเป็นอายาลาก็ให้อายาลามวยคู่นี้มันดูไม่น่าสู้กันได้ แต่ก็มีเสียงโห่นิดหน่อยแต่ว่าผมเชื่อว่าคนที่ฟังผมรวย ส่วนใหญ่เล่นไป เล่นไปกงข้ามอายาลา วันนี้อายาลามากินไม่ดีผิดกับผม กดไปที่อายาลา ราคาอะไรก็เล่นมาทิ้งตัวโดนไล่นี่พูดตั้งแต่ไหว้ครูนะตอนปล่อยตัวเนี่ยนะ กินไม่ดีแล้วนะ ราคาผิดราคาแปลกแต่เราไม่สนเราคนภาคอะเราไม่ได้คนเล่นมวยอะเล่นอายาลาไปมวยทรงเนี่ยภาคมาเยอะแล้วทิ้งตัวโดนไล่เล่นไปเสมอสวนมาราคาข้ามมาโกงข้ามหรือเสมอแล้วแต่ผมสร้างสวนเล่นตลอดเล่นมาทิ้งตัวหน่อยโดนไล่ชกไม่ดีโดนโอ้โหพอเตะโดนหน้าอกบ้างอะไรบ้างทำท่าจะเอียงไปเอียงมาเสียงโหนมาแล้วเล่นโคตรได้เงินเลยหยิบสดเลยบอกราคาแล้วลากมาทิ้งตัวโดนไล่ลากมาได้นับสบายเลยกินเลยเห็นป่ะส่วนใหญ่จะให้เล่นคงข้ามอายาลาหมดแต่สิผิดกับผมกดมาดิเออเราไม่เล่นมวยนี่หว่าเราพากมวยแบบ ให้ลูกค้า เราไม่ได้เล่นมวยนี่ที่จะต้องพาเอียงไปเอียงมามวยทรงนี้พากไปเยอะแล้ว มวยอ่ะอายาลาที่ตัวโดนไล่อยู่แล้ว เฮ้ยขาแบบผิดธรรมชาติ ขนาดมวยได้นำสองรองบ้าเปล่ามวยที่เล่นอายาลาเล่นไงก็ได้เงิน คู่ที่หนึ่งครับผมพายุซ้ายชนบางแสนชนน้ำหนักร้อยสามสิบปอนด์เจอกับชัยน้อยลักกี้บันเทิง พายุซ้ายก็ได้ทั้งนอกในก็ได้นอกก็ได้ตั้งรับจับทางก็ดีในก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเห็นนี่เห็นฟอร์มมวยที่ผมดูใน YouTube นะจะเป็นมวยตั้งรับมากกว่าวันนี้ไปเจอกับชัดชัยน้อยก็ฝีมือเตะตั้งขวางคาหนักคู่นี้ คำว่าลักกี้บันเทิงอ่ะ มันจะได้เปรียบไปตรงที่ว่าน่าเสีย ทำนี่ทำหลายได้อย่างชัดชัยใครแล้วโชคใครจะได้ไหม ไปย้อนดูคลิปได้ผมบอกนับน็อก แล้วก็นับน็อกจริงวันนี้ก็อาจจะมีสายต่ำอีก ต้องบอกก่อนนะครับผมเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์มวย ไม่ได้ไปใส่ร้ายนักมวยเป็นนักวิเคราะห์วิจารณ์ว่ามวยทรงนี้ต้องแบบนี้ไม่ไม่มีจุดประสงค์อะไรผมไม่ได้เล่นการพนันด้วย ผมพากมวยให้สมาชิกในเวที คู่เนี่ยมวยเข้าทางเลยพายุสายถ้าเดินนิดนึงเข้าทางถ้าแรกเตะ ชัดชัยน้อยก็ไม่กลัวแล้วฟอร์มก็ไม่แค่แต่ขี้เหร่ คู่นี้ออกชัดชัยน้อยอาจมีสายต่ำนับน็อก อาจมีสายต่ำชัดชัยน้อยนับน็อก ใช้คำว่าอาจคือว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เหมือนกับยอดเหล็กแหลมผมส่งยอดเหล็กแหลมผมไม่มีนับน็อกเลยไหมผมบอกเล่นไปนับน็อกมันมาอยู่คู่เอกด้วยใช้คำว่าอาจอาจมีสายต่ำนับน็อกประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้านับน็อกแบบยอด เหล็กแหลมผมส่งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยผมส่งเข้าหาครับผมถ้าพูดน้ำหยาบเลยผมมาเยี่ยวทั้งคืนไม่ต้องมานั่งปัสสาวะไอ้เรื่องสมัยเรียนครูบอกอุจจาระคือขี้ปัสสาวะคือเยี่ยวเฮ้ย ง่วงนอนปวดเยี่ยวทั้งคืนใส่เบาหวานแดกเดี๋ยวออกมาเยี่ยวทั้งคืนเดี๋ยวเป็นเหมือนไออีก พักผ่อนไม่เพียงพอเดี๋ยวก็เดี้ยงแล้วสมัครก็สมัครซะ อยู่ได้ไม่เกินสามสิบปีหรอก คนอะผมอะ ไม่เกินร้อยปีมันก็พอดีอยู่ที่แค่เจ็ดแปดสิบอายุ โอ้โหเยี่ยได้คืนเลยไหม ยังง่วงเลยเนี่ย พักผ่อนไม่เพียงพอ คู่ที่ออกไปที่ฉัตรชัยน้อยคู่ที่สองเพชรเมืองเหนือตองขาวเชียงใหม่ชนแปดร้อยสามสองปอนด์เจอกับช้างมะนาว ไอ้นี่ก็ฝีมือเหมือนกันเจ้าเพชรเมืองเหนือตองขาวเชียงใหม่หน้าเสือตรงกันดียอมรับว่าดี วันนี้เจอช้างมะนาวประเภทนอกก็ได้ในก็ดีเดินกูนใหญ่เต็มตัวเหมือนกันช้างมะนาวเดินอัดเดินตามเดินเสียบแต่เป็นมวยที่ไม่มีแรงสี่ห้าไม่ค่อยดีผมบอกเลยเพชรเมืองเหนือนี่เขาทำมวยมาสู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสี่ห้าดีกว่าแต่โดนของช้างมะนาวหล่นได้อันนี้หนักจริงแต่ไม่ได้แค่สามยกเบื้องต้นออกไปที่ช้างมะนาวก่อนมวยถ้าตัดตัดช้างมะนาวออก คู่ที่สามก้องธรณีท็อปฟอร์รี่หรือก้องธรณีสันติอุบลเดิมชนได้ประกาศร้อยสิบห้าปอนด์เจอกับดาวินซี่ลักกี้บันเทิงคือใครน้องแชมป์สวน สวนอาหารปีกไม้ถ้าจำไม่ผิด ก้องธรณีประเภทยาวใหญ่เดินเสียบเดินแทงไม่มีตาแต่ว่าเคยโดนไอ้เจ้าสายเพชรเป็นมวยทรงเดียวกับเจ้าดาวินซี่ต่อยลงมานั่งนับแปดผมเข้ามาดู YouTube ผมนึกใจว่าคางไม่ดีนี่หว่าและถามว่าไอ้สันเพชรมวยหนักหรือเปล่ามวยบัดหนัก เอ้ยถามผมได้ไอ้ดาวินซี่หรือเจ้าน้องแชมป์หนักกว่า แล้วมวยอย่างเงี้ยได้ใหญ่ได้ยาวถ้าเจ้าดาวินซี่หรือเจ้าน้องแชมป์ต่อยไม่ลงก็ไปปลายก้องธรณีอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะพากันว่า ถ้าเล่นก้องธรณีถูกไหม ถ้าวิจารณ์อะวิจารณ์ก้องธรณีแต่ให้ดูสองยกก่อนนะถ้าไอ้เจ้าดาวินซี่ต่อยไม่ลงหรือน้องแชมป์ต่อยไม่ลงค่อยกดยาวบ้าไปแล้ววิจารณ์มวยอย่างงี้ไม่ต้องไม่ต้องไปพากมวยหรอกเอ้ย ต่อยไม่ลงมันก็ไอ้ก้องธรณีตัวเดียวได้สามหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งยาวไม่ต้องกดไปที่น้องแชมป์มากดน็อกเนี่ยแหละยืนมวยสวยยืนมวยนี่ยืนมวยตะแคงเข้ามาผลักแล้วดันเตะจอยางออกอาจมีสายต่ำอีก เล่นไปที่ดาวินซี่เลยอาจมีสายตามอีกน้องแชมป์มาหมัดมาหนักผมบอกให้ทางมวยดีกว่าเยอะดูการผ่านมวยเหนือกว่าปี๊บเล็กกว่าก็จริงแต่ดูสายเพชรเล็กกว่ายังต่อยเจ้า เอ่อก้องธรณีลงเลย เฮ้ยเอาที่ดาวินซี่ อาจมีสายต่ำประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอๆกับชัดชายน้อยอ่ะกูรุ่นสายต่ำสองคู่วันนี้ ถึงคู่ที่สี่เก้าราสจแต่ละยาวชุดกัดร้อยยี่สิบแปดปอนด์เจอกับสมิงแดงเบชอวด ผมบอกเลยเบชอวดกำลังมาแรงนะพี่เบชเชียงใหม่สีเบชเชียงใหม่ แบบสมิงแดงมาใช้สีเสื้อหน้าเสือตรงนั้นมันจะถึงแต่ถ้าถึงยังไงมวยตรงนี้นะ มาดูเลย ผมมองว่าสมิงแดงแพ้สิทธิชัย และสิทธิชัยชกกับเมาคีผมบอกกดยาวทุกราคาตัวเดียว ถูกป่ะผมบอกกดมาที่เมาคีมวยสภาพอย่างเงี้ยสิทธิชัยใช้ไม่ได้แล้ว แพ้มาสองครั้งแล้วครั้งนี้ครั้งที่สามกดเมาคียาวทุกราคาอันนี้ที่ผ่านมาเนี่ย สภาพใช้ไม่ได้แล้วมีมวยอย่างสมิงแดง แพ้สิทธิชัยตัวนิดเดียวนะผมเห็นผมส่งให้สมิงแดงที่ราชดำเนินตอนไทยจำไม่ผิด แล้วมวยอย่างนี้มาเจอก้าวร้านอาวุธครบหลากหลายยืนมวยทรงมวยเข้ามาเนี่ยจะมาเข่าเนี่ยแต่มวยขวางหน้าดีนะแต่มวยทรงนี้ถ้าขวางขวางอยู่เลยแต่ผมดูว่าขางไม่ดีกว่าแล้วเจ้าเจ้า เจ้าอะไรวะก้าวร้านปีศอก เออมาแค่คนนี้ ไม่ต้องไปรอชูมือนะผมบอกให้นะ ถ้ามีเงินเนี่ยเล่นมาคู่หนึ่งคู่สองสามอะไรแล้วแต่มีเงินฉันกดไปที่เก้าล้านเลย ไม่มีแพ้ แพ้ก็ได้เงินเพราะมันออกตัวได้เฮ้ยแล้วกูมีเงินกูใส่สมิงแดงมีสิทธิ์อาจจะหายวาบเพราะมวยทางนี้ก้าวแล้วมันผลักแล้วมันเตะเข้ามาแล้วมันฟันก่อนที่สมิงแดงจะมาขวางมันโดดฟันก่อนนี้ไม่ดีถึงหล่นคู่นี้ก็อาจจะมีนับอีกไม่ต้องบอกน็อก ถ้าผมบอกอาจมีนับน็อกก็คือมีทั้งนับและน็อกคู่นี้อาจจะมีนับ โดนศอกของก้าวล้านโดนได้อีกเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย อาจจะนะครับแค่อาจจะ อ่ะขอตัวคุณหนึ่งอชัดชัย ไม่ต้องอ่านเลยว่ะส่งแม่งเลยบวยอย่าไปพูดอย่าไปกักคนเล่นแม่งไปรู้ ก้าวเล่นหรือเปล่า คู่ที่หนึ่งอชัดชัยนับน็อกคู่ที่สองชามะนาวอ่ะตัวนี้อาจจะเพราะว่าปลายมันไม่ดีถ้าต่อยกับลมก็โดนคู่หนึ่งชาชานับน็อกคู่สองอาจจะ คู่สามดาวินซี่ นับน็อกแม่งอีกไม่ต้องมีจะคู่ที่สี่เก้าล้านอาจจะโดนนับกงข้ามอาจจะโดนเก้าล้านฟันศอกนับ โอเคนะศูนย์เก้าสองเจ็ดศูนย์หกหนึ่งสี่แปดสามมาถามรายละเอียดเอา ถ้า ไอ ดี ไลน์ก็ เค โอ เค สองหกหนึ่งสามก็สวัสดีครับ